สวัสดีครับ FC E-FARM LAMPHUN วันนี้ เรามาทำไก่อบฟางกันนะ ไก่อบฟางไร้ฟาง เห็นเขาทำในคลิปกันเยอะแยะเลยนะครับ เราก็ไม่ตกเทรนด์ <laughs> เอากับเขาบ้าง เตรียมไก่เรียบร้อยแล้วปะ เราไปทำกัน ไก่อบฟางไร้ฟางที่อี-ฟาร์ม ลำพูนเจ้า เตรียมหม้อแล้วก็เตรียมปี๊บเรียบร้อยนะ เตรียมหม้อเตรียมปี๊บเรียบร้อย แต่ไม่มีฟางข้าวนะ ไก่อบฟางวันนี้ จุดเตาแล้ว จุดเตาแล้ว จุดเตาแล้วที่อี-ฟาร์ม ไก่หมักพร้อมแล้วนะครับ หมักไว้ตั้งแต่เช้านะครับ นี่ไก่ของเราจะบั้ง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 นะ เพื่อความมั่นใจว่ามันจะสุกเราบั้งเรียบร้อย นี่บั้งเหมือนปลาเลยนะครับ นี่เราจะมาทำไก่อบฟาง ไก่ก็พร้อม ปี๊บก็พร้อม หม้อรองก็พร้อม รอไฟแป๊บเดียวนะ เอาแล้วไฟพร้อม ทุกอย่างพร้อม เดี๋ยวเราจะไปคุมปี๊บกันนะ ไก่อบฟางไร้ฟาง คลุมปี๊บเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไก่อบฟางไร้ฟางของ อี-ฟาร์ม ลำพูนนะครับ อยู่คนเดียว คุมปี๊บเองก็เลยไม่ได้เห็นตอนที่ยกลง ค่อนข้างจะลำบากนะครับ เพราะว่าหม้อรองค่อนข้างจะใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่า 20 นาทีไก่อบฟางของเรา นะฮะ ไก่อบฟางไร้ฟางที่อี-ฟาร์ม ลำพูนจะเป็นอย่างไร วันนี้ฝนตกด้วยนะเนี่ย ครึ้มเลย ผ่านไป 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 20 นาทีไก่ยังแค่ขาวๆอยู่เลยนะครับ ยังไม่ไปถึงไหนนะครับ สงสัยเราต้องต่อไปอีก <laughs> ยังไม่สำเร็จครับ ยังไม่สำเร็จครับ เดี๋ยวต่อคลุมต่อคลุมปี๊บต่อ ผ่านไป 1 ชั่วโมง ไก่อบฟางไร้ฟาง ก็ยังไม่มีสีเข้มขึ้น สงสัยต้องเติมถ่านแล้ว <laughs> 2 ชั่วโมงผ่านไป ไก่อบฟางไร้ฟางข้าวของเราได้เท่านี้นะฮะ ถ้าทางจะทำอะไรผิดขั้นตอนยังไงใครดูแล้วช่วยบอกด้วยนะครับ มันกลายเป็นไก่นึ่งไปนะฮะ ไม่ใช่ไก่อบฟางแล้ว <laughs> กินกันดีกว่านะครับ บ๊ายบาย อี-ฟาร์ม ลำพูนจ้า ไม่ไหวแล้วกินดีกว่า